สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกนกพร วรรณรัตน์ รหัสนักศึกษา 65126020230 ค่ะ วันนี้จะมาพูดถึงการครอบครองปรปักษ์ค่ะ มาตรา 1382 มาตรา 1382 บัญญัติไว้ว่า บุคคลใดครอบครองทรัพย์สินของผู้อื่นโดยไว้ความสงบและโดยเปิดเผยด้วยเจตนาเป็นเจ้าของ ถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 10 ปี ถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ได้ครอบครองติดต่อกันเป็นเวลา 5 ปีไซร้ ท่านว่าบุคคลนั้นได้กรรมสิทธิ์ ข้อสังเกต การครอบครองปรปักษ์เป็นการแย่งกรรมสิทธิ์ มีปัญหาน่าคิดว่านิติบุคคลจะครอบครองปรปักษ์เพื่อแย่งกรรมสิทธิ์ได้หรือไม่ ซึ่งเป็นไปตามคำพิพากษาฎีกา 239/2514 ถ้าเป็นบุคคลนิติประเภทห้างหุ้นส่วนบริษัท ต้องพิจารณาถึงวัตถุประสงค์ของห้างหุ้นส่วนบริษัทด้วยว่าสามารถปกครองปรปักษ์ได้หรือไม่ ฎีกาที่ 239/2514 มัสยิดอิสลามอาจได้กรรมสิทธิ์ตามมาตรา 1382 ได้ แต่ต้องนับการครอบครองตั้งแต่วันที่เป็นบุคคลนิติเป็นต้นไป ความหมายของการครอบครองปรปักษ์หมายถึง การเข้ายึดถือครอบครองทรัพย์สินซึ่งเป็นกรรมสิทธิ์ของผู้อื่น โดยความสงบ เปิดเผย และด้วยเจตนาเป็นเจ้าของทรัพย์สินนั้น และเป็นการครอบครองติดต่อกันเป็นเวลาตามที่กำหนดตามกฎหมาย แต่สุดแต่ลักษณะและประเภทของทรัพย์ว่าจะต้องใช้เวลาเพียงใด โดยหลักแล้วถ้าเป็นสังหาริมทรัพย์ต้องใช้เวลา 5 ปี ส่วนอสังหาริมทรัพย์ต้องใช้เวลาเป็น 10 ปี โดยต้องครอบครองติดต่อกันทุกวัน แต่ถ้าเป็นที่นาเพียงทำนาปีละหนึ่งครั้งก็ถือว่ายึดถือครอบครองแล้ว ถ้าทำนาเพียงปีละหนึ่งครั้งติดต่อกันเป็น 10 ปี ก็อาจได้กรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ ทั้งนี้เป็นไปตามหลักเกณฑ์มาตรา 1382 อนึ่งน่าสังเกตว่าลักษณะการยึดถือครอบครองนั้น ผู้ปกครองปรปักษ์อาจมอบหมายให้ผู้อื่นครอบครองแทนก็ได้ เช่น นายจ้างให้ลูกจ้างทำสวน ทำนาแทน พ่อให้ลูกๆเพาะปลูกสัตว์แทน แต่การครอบครองจะต้องเป็นการเข้ายึดถือทรัพย์นั้นด้วย เช่น ตามคำพิพากษาฎีกา 20 ที่ 2077/2497 การที่สิ่งก่อสร้างในที่ดินแปลงหนึ่งเอนรุกล้ำเข้าไปในที่ดินของผู้อื่นนั้นมิใช่เป็นการครอบครองที่ดินของผู้อื่น ฉะนั้นเจ้าของที่ดินที่สิ่งปลูกสร้างของตนรุกล้ำเข้าไป จะมิใช่การแย่งสิทธิครอบครอง ฉะนั้นทรัพย์ที่จะถูกครอบครองปรปักษ์ต้องเป็นทรัพย์ที่เจ้าของเดิมมีกรรมสิทธิ์อยู่แล้ว สำหรับอสังหาริมทรัพย์ คือทรัพย์ที่อาจขนเคลื่อนย้ายได้โดยคงสภาพเดิมไม่เสียรูปร่าง เช่น ช้าง โต๊ะ แหวน และอื่น ๆ มีหลักว่าผู้ใดเป็นเจ้าของ ผู้นั้นย่อมมีกรรมสิทธิ์ แต่หากเป็นอสังหาริมทรัพย์ เช่น ที่ดินต้องเป็นที่ดินที่มีโฉนดหรือตราจองเท่านั้น จึงจะถูกครอบครองปรปักษ์ได้ หากที่ดินมีเพียง สค1 หรือ สน3 หรือเป็นที่ดินมือเปล่าไม่มีหนังสือสำคัญ ซึ่งเจ้าของที่ดินเดิมคงมีเพียงกรรมสิทธิ์ครอบครองเท่านั้น ผู้อื่นจะครอบครองนานเพียงใดก็ไม่อาจได้กรรมสิทธิ์ แต่อาจแย่งการครอบครองได้โดยใช้เวลาเพียง1 ปีเท่านั้นตามมาตรา 1375 2 อนึ่งมีทรัพย์บางประเภทที่ไม่อาจมีผู้ใดแย่งกรรมสิทธิ์โดยการครอบครองปรปักษ์ได้ เพราะมีกฎหมายคุ้มครองไว้ชัดเจน ได้แก่ 1. สาธารณสมบัติของแผ่นดิน รวมกันถึงทรัพย์สินของแผ่นดินซึ่งใช้เพื่อสาธารณประโยชน์หรือสงวนไว้เพื่อใช้ประโยชน์ร่วมกัน เช่น ชายหาด สวนสาธารณะ เรือรบ อาวุธ เป็นต้น ตามมาตรา1304 และมาตรา1306 2. ที่ดินรกร้างว่างเปล่า และที่ดินซึ่งมีผู้เวนคืนหรือทอดทิ้ง หรือกลับมาเป็นของแผ่นดินโดยประการอื่น ตามกฎหมายที่ดินมาตรา1334 3. ที่วัดหรือธรณีสงฆ์ ตามพรบคณะสงฆ์ พ.ศ. 2505 มาตรา34 ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ